สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยว วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะคะ ซึ่งเราสามารถจะมาได้ใกล้ๆนิดเดียวเองค่ะ เราเข้าไปชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราเข้าประตูมาแล้วนะคะ เราก็ขับรถเข้าไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งเราก็จะไปหลังวัดนะคะ ซึ่งหลังวัดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เราไปชมกันค่ะ อันนี้ก็คงจะเป็นที่เก็บกระดูกของเจ้าของที่นะคะ ซึ่งแล้วก็จะเป็นแม่น้ำยาวเหยียดเลยค่ะ สวย ตรงนี้จะเป็นโรงเจนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเปิดค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เปิดแล้ว ตอนนี้เราก็เดินมาเที่ยวศาลาท่าน้ำนะคะ ซึ่งศาลานี้ก็จะเป็นรูปของพญามังกรนะคะ ซึ่งก็งามอยู่แล้วก็มาขอพรได้ด้วยนะคะ สวยค่ะ อยู่ริมน้ำนั่งเล่นๆได้เลยนะคะ ลมเย็นๆสบายๆค่ะ เดี๋ยวเราดูแม่น้ำนั่งลมเย็นๆสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปเที่ยวข้างบนนะคะ ซึ่งโรงเจตอนนี้เขาไม่เปิดค่ะ เพราะว่าตอนช่วงโควิดอ่ะ เขาต้องระมัดระวังมากเลย ก็เลยไม่รับบริจาคไม่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาดูข้างบนนะคะ ซึ่งงามอยู่นะคะ ขึ้นไปแล้วแบบว้าวเลย เพราะมีพระแม่กวนอิมท่านบรรทมหลับอยู่นะคะ ซึ่งงามสง่ามาก เจ้าแม่กวนอิมท่านไม่ทานเนื้อนะคะ เราก็มาสวดมนต์ขอพรได้เลยค่ะ ท่านเป็นพระแม่โพธิสัตว์ที่ใจดีมากๆเลยนะคะ เรามาด้วยความจริงใจและก็เต็มใจค่ะ ท่านจะต้องเข้าใจแล้วก็ดีกับเรา ให้พรเราแน่นอนนะคะ มาค่ะ มาขอพรท่าน สวยงามนะคะ ดูตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ช่างงามเหลือเกิน หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ นี่ค่ะ รอบๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะที่เขาทำไว้ เราก็นมัสการได้แบบสบายอกสบายใจเลยค่ะ สวยจริงๆ นี่นะคะ รอบๆค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มาถึงที่เป็นระฆังนะคะ เราสามารถจะตีระฆังได้ค่ะ สัก3ครั้ง 1 2 3 <laughs> สามารถตีได้เลยนะคะ แล้วก็อธิษฐานไปด้วยตีไปด้วย อันนู้นก็เหมือนกันค่ะ สวยค่ะ และนี่ก็จะเป็นลูกนิมิตค่ะ ลูกนิมิตที่เขาเอาลงไปฝังไว้ใต้โบสถ์นะคะ เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปฝังไว้ใต้พระวิหารของพระยูไลค่ะ พระอาจารย์ที่ท่านที่นั่งอยู่ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาติดทองเสร็จแล้วเขาก็ไปฝังไว้ที่พระวิหารพระยูไลนะคะ เราจะได้มานมัสการพระยูไลแล้วก็จะมีวิหารใหม่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็เลยต้องเอามาให้ประชาชนทำบุญก่อนนะคะ และนี่เราก็จะมาที่หลวงพ่อทำใจค่ะ ซึ่งเป็นหลวงพ่อทำใจของไทยและพม่านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อทำใจของไทยนะคะ และนี่ก็จะเป็นของพม่าค่ะ สวยค่ะ มาขอพรกันนะคะ ใครอยากได้อะไรอยากทำอะไรในสิ่งดีๆ ก็ลองได้เลยนะคะ และนี่ก็จะเข้ามาในวิหารพระยูไลแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่เป็นวิหารเก่านะคะ เขากำลังจะรื้อวิหารอันนี้แล้วก็สร้างวิหารใหม่ให้พระยูไลนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็คงรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พระยูไล พระองค์นี้จะเป็นพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ พระอาจารย์ท่านบอกเรามาแบบนั้น ว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ใครอยากจะขออะไรก็มาขอได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ องค์จะเป็นองค์ขาวนะคะ พระที่นี่ก็จะเป็น พระ แนว ของยวนกับของจีนนะคะ ซึ่งแต่งตัวก็ไม่เหมือนของคนไทยค่ะ แต่งตัวใส่กางเกงใส่เสื้อแขนยาวสีส้มๆ แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบไทยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามใช่ไหมคะ ไว้คลิปหน้านะคะ เราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชม ชมและพาไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามกันนะคะ ว่าจะไปไหนดีไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ